เขาตายแล้วใช่ไหม
ใช่ เพิ่งโดนยิงเมื่อ30 นาทีก่อน
เดี๋ยวเราเขาไปส่งวัดดีกว่า ไม่ต้องเสียเวลาไปส่งโรงพยาบาล เผาเลย พวกนายไม่ติดอะไรใช่ไหม
โอเค นั้นฝากด้วยนะ เราต้องไปทำธุระต่อ
เป็นไงบ้างเรียบร้อยไหม
ตอนนี้ปอเต็กตึ๊งเอาไปส่งวัดละ เดี๋ยวก็เผาเลย
เราจะไม่ไปงานศพเขาใช่ไหม
ตอนนี้ที่สำคัญคือต้องฆ่าไอ้คนที่ยิงพี่เปี๊ยก ฉันพอจะรู้ว่ามันเป็นใคร
โอเคงั้นเราไปกันเลย เป็นไงบ้างเจออะไรบ้างไหม
ตอนนี้มีไม้เบสบอลกับมีดเล่มหนึ่ง นายเอามีดไปใช้ละกัน
แค่นี้ก็พอละไป
เฮ้ย เรียบร้อยดีไหม ไอ้เปียกมันตายหรือยัง
เรียบร้อยครับหัวหน้า ผมยิงมาเองกับมือ ตายคาที่เลย พี่จะไปงานศพมันไหม
ฉันต้องไปงานศพมันหน่อย เดี๋ยวลูกน้องมันสงสัย เดี๋ยวมันจะหาว่าเราไปฆ่าลูกพี่มันอีก เดี๋ยวเราจะซวย
มันไม่มีทางรู้หรอกครับ ตอนที่พวกเราจัดการมัน ไอ้เปี๊ยกมันอยู่แค่คนเดียว ไม่มีทางที่มันจะสาวเรื่องมาถึงเราได้แน่นอนครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ดี
เฮ้ย ไอ้มืด เอ็งเป็นคนทำจริงๆสินะ
เฮ้ยหยุดนะเว้ย พวกแกจะทำอะไรอะเราไม่ได้ฆ่าไอ้เปียกสักหน่อย
ฉันได้ยินหมดแล้วสิ่งที่พวกแกพูดอะ นายไม่เป็นไรใช่ไหม ฉันว่านายไปโรงบาลก่อนดีกว่านะ
ไม่เป็นไร แค่นี้ทายาแดงเดี๋ยวก็หาย ไป กลับบ้านกันดีกว่า
ฉันว่าเราต้องหาปืนกันคนละกระบอกซะแล้ว ไม่นั้นต้องมีคนตายอีกแน่เลย
ปืนงั้นเหรอ ฉันเอาของมันมาแล้ว
เออ ดีเลย นั้นกลับบ้านกันเลยดีฟ่า
ใครมันกล้าทำเรื่องแบบนี้วะ เอ็งไปสืบมาสิ
โอ้จัดไปเลยลูกพี่
หัวหน้าเราต้องไม่พอใจแน่ๆ ไอ้พวกนี้มันทำเงินให้พวกเราเยอะด้วยสิ ดันมาตายซะได้